ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ ผัด กวางตุ้งฮ่องเต้นะครับ อันนี้สูตรเคล็ดลับ ของช่อง ittipong Channel นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องผมด้วยนะครับ ลองทำดูครับอร่อยแน่นอนครับ สวัสดีครับวันนี้เราพามาทำ ผัด กวางตุ้งฮ่องเต้น้ำมันหอยนะครับ วัตถุดิบเราก็มีกวางตุ้งฮ่องเต้นะครับผม แล้วก็ มีน้ำมันหอย มีซอสปรุงรสมีน้ำตาล มีพริกกระเทียมกับหอมแดงนะครับผม นี่นะครับผมแบบนี้นะครับ นี่เลยครับ เราต้องผ่าครึ่งก่อนนะครับผ่าครึ่งเสร็จแล้วเราก็เอาไปลวกน้ำร้อนครับผม หั่นครึ่งนะครับ หั่นไปเลยครับผม นี่ครับ ได้ครึ่งนี้แล้วนะครับต่อไปเราจะเอาไปลวกกันนะครับ ยังไงก็ฝาก กดติดตามผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ฝากขอบคุณที่เข้ามาดูเข้ามาคอมเมนต์ด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับผม หั่นไปเลยครับเสร็จแล้วเราก็ ใส่ชามพักไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปต้มน้ำกันครับผม ต้มน้ำลวกนะครับ ช่วงนี้อากาศแปรปรวนบ่อยนะครับกินผักไว้ดีนะครับผม มีวิตามินครับได้แล้วนะครับ เราไปลวกน้ำร้อนกันครับผม ทีนี้น้ำเดือดได้ที่แล้วนะครับ เราก็เอาผักลงไปเลยครับ ผม ลวกให้แค่ผักสลดนะครับแล้วเราก็เอาขึ้นไปแช่น้ำเย็นเลยนะครับ ตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับประมาณนี้ครับผม นะ แล้วเราก็ไปน็อก น้ำเย็นกันครับ มาใส่น้ำเย็นนะครับ ใส่น้ำเย็นน็อกนะครับ ผักจะได้สีสดแล้วก็กรอบเหมือนเดิมนะครับ ครับ ต่อไปนะครับต่อไป เราไปผัด เครื่องน้ำมาราดกันนะครับ ตอนนี้เรามาเจียวกระเทียมที่จะโรยก่อนนะครับ ใครจะไปเอาซื้อแบบที่เขาเจียวแล้วก็มีนะครับผม แต่นี่ผมเจียวเองครับ ได้หอมๆนะครับผมเจียวเองมันหอม กว่าเขาเจียวนะครับ แต่เขาเจียวมาขายมันอยู่นานครับ มันจะไม่หอมมันเราเจียวใหม่ๆนะ แต่ก็เพื่อความรวดเร็วนะครับผม ก็ใครไม่อยากเจียวก็ ไปซื้อมาโรยได้เลยครับผม เจียวให้เหลืองเลยนะครับ แล้วนะครับ เราก็ เอาออก จาก กระทะให้มันสะเด็ดน้ำมันนะครับ เมื่อเราเจียวกระเทียมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราก็มาตำเครื่องผัดกันครับ นี่ครับมีพริก มีหอมแดง แล้วก็มีกระเทียมนะครับใส่ไปเลย โขลกให้เข้ากันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ แล้วเราก็ ตักผักใส่ถ้วยไว้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับไปผัดเครื่อง น้ำราดกันครับ เอาพริกที่เราตำกับกระเทียมหัวหอม ลงไปผัดเลยนะครับ พอหอมแล้วก็ได้ เติมน้ำลงไป1 ทัพพีนะครับ ซอสหอย ก็ประมาณ2 ช้อนโต๊ะนะครับ ชูรสอีก1 ช้อนโต๊ะนะครับ น้ำตาล ใส่ไป2 ช้อนโต๊ะนะครับ ผงปรุงรสผงชูรส1 ช้อนชานะครับ เกลือก็1 ช้อนชานะครับ น้ำปลาใส่ไป1 ช้อนโต๊ะครับ เราก็คนนะครับ ถ้ามันอันนี้หน่อยเราก็เติมน้ำลงไปอีกนะครับหน่อยนึง ครับ ผงปรุงรสไก่1ช้อนชานะครับ เสร็จแล้ว นะครับ ถ้าใครชอบรส หวานรสอะไรก็เพิ่มเติมเอานะครับผม อันนี้คือผมทำส่วนผสมให้ดู แค่คร่าวๆนะครับ ก็ปิดไฟนะครับเอากระเทียมเจียวโรยเลยครับ แล้วก็คลุกเคล้านะครับ แล้วเราก็นำไปราดบนผักเลยครับ ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ ผัด กวางตุ้งฮ่องเต้นะครับ อันนี้สูตรเคล็ดลับ ของช่อง ittipong Channel นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องผมด้วยนะครับ ลองทำดูครับอร่อยแน่นอนครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับผม